สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ น้องออมจะมาแต่งหน้าให้คุณแม่นะคะ จะเป็นยังไงเนาะ <laughs> ไม่อยากคิดสภาพค่ะ ดูสิคะทำแม่ผมหงอกแล้วค่ะ อ๋อ
แป้งตรงแก้มนะคะแป้งแคร์
แป้งอะไรคะเนี่ย ฮะ
แป้งแคลร์
แป้งแคล
แป้งเด็กค่ะ
แป้งเด็กจะทำให้
หน้าขาว
อืม
หน้าขาวตัวเป็นผี
อืม
ขอโทษค่ะไม่คิ้ว ทาคิ้วให้สวยๆเลย
วันนี้ช่างแต่งหน้าแต่งตัวสวยมากเลยค่ะ ไหนดูสิคะ โอ้โหสวยมากค่ะ
เอลซ่าค่ะ โอเคอันดับแรกเราก็จะมาทาคิ้วคิ้วจืดมาก ทาคิ้วให้คุณ
ทำไมห้องเรารกอย่างนี้นะคะลูก
ทาคิ้วให้คุณแม่
<laughs> คิ้วค่ะคิ้ว
เอาสีเข้มสีอ่อนค่ะ
ได้หมดค่ะ
ได้หมดสีเข้มสีอ่อนได้หมด สีเข้มแล้วกัน คุณแม่คิ้วเหมือน เป็นไงเป็นไง ไม่ต้องตัดเส้นอะไรหรอกค่ะ ทาอย่างนี้ไปเลยค่ะฉันไม่ต้องตัดเส้นแล้วทำไมใครห้าม เป็นไงคะคิ้ว เริ่มดำแล้วค่ะ ไม่เปื้อนมันจะเติมให้ตรงนี้ เป็นไงคะ คิ้วสวยมาก ต่อไปก็ปัดแก้มนิดนึงเอาสีอะไรดีคะสีส้มสีส้มเข้มเนี่ยค่ะมีหลายสีสีชมพู กดยากอะ กดไม่ได้ งั้นเอาสีชมพูกับสีส้มเอาสีอะไรคะ
สีส้มค่ะ
สีส้ม อันนี้มันไม่ออกอะต้องเอาอันนี้ มันไม่ออกค่ะต้องเอาอันนี้นี่ อ๋อ
เอาอะไรก็เอาเถอะค่ะช่าง ดิฉันง่วงนอนแล้วค่ะ
หนักไปแล้ว
หลับไม่ได้ค่ะถือโทรศัพท์ค่ะ
มันไม่ติดเลย ดึงได้จ้า เนี่ย มันไม่ค่อยติดอะแต่ก็ไม่เป็นไรเพราะว่ากล้องแม่มันขาวค่ะแต่หน้าน้องนี่ต่อไปมาถึงขั้นทา นี่จะติดแล้วสิ่งที่น้องออมชอบจะเอาแบบไหนคะ
ได้หมดค่ะ
อีก เดี๋ยวเลย
สีส้มค่ะ
แบบอันไหนคะอันไหนสีส้มคะไม่รู้ค่ะอันนี้ใช่ไหม
เอา ไม่ค่ะเอาไม่ค่ะใช่ค่ะ
อันนี้เนาะ
ไหนคะดูขอดูเครื่องสำอางของคุณค่ะถุงใส่เครื่องสำอางคุณเป็นแบบไหนคะ
สบายมากค่ะ
<laughs> ใช้ถุงพลาสติกเลยเหรอคะ
ค่ะ ดีนะคะไม่ใช่ถุงผ้ามันเปื้อนไปหมดแล้วค่ะ
อืม
เชื้อ นี่นะคะสีอะไรคะสีส้มเนาะ
สีส้มค่ะ
สีส้มนี่นะน่าจะสีนี้เนาะ ข้างบน เวลาทาปากให้ใครรู้แบบมือสั่น
มันต้องพูดใกล้ด้วยค่ะ
ปากเน้นค่ะ ฉันมือสั่นในจำหน้าลิปสติกไม่ได้
โอเคค่ะ
เอามีปัด
ไหนคะเม้นไหนคะ โอเคค่ะ
เน้นเน้นได้แค่นี้เหรอ กี่คอมเมนต์ได้แค่นี้ฉันทาข้างบนต่อให้ จุบจุบจุบ
ไม่ต้องพูดก็ได้ค่ะ
นะคะ
<laughs>
นิดเดียว ปากไปเลยติดอะไร
อืม
เป็นไงคะ
เสร็จแล้วเหรอคะ
เสร็จแล้วค่ะแค่นี้แล้วค่ะ
โอเคค่ะบ๊ายบายค่ะ
นางออมก็แต่งแบบนี้ประจำค่ะ
อ่า